วันนี้เป็นไงบ้าง
ก็สนุกครับ
ฮะ
สนุกดีครับ
<laughs> สนุกกันไหน
แต่โดนศอกพลาด
เฮ้ยไหนดูอย่าโทษโทษนะโดนศอกฮะเดือโอเป็นลูกมะนาวเลยยกไหนนี่
ได้ยกสองครับ
ยกสองเหรอ โอ้โห แล้ววันนี้เรามาเล่นช่วงไหนที่เราคิดว่าเราเราชนะ
ก็ ก็ดูว่าเราเข้าเป้ากว่าก็ยกแรกครับแล้วก็
เหรอเอ้ยแต่เขาแต่เขาโดนเราเขาก็จะไปไหมจะจะไปเลยนะใช่ไหม
ใช่
เกมเกม
ไม่กล้าไม่กล้าเข้าไปครับ
เกมมันมันง่ายกว่าที่คิดไหม
กลัวโดนศอก มันมันก็ไม่ง่ายผมคิดว่าเขาผมจะน็อกเขาได้ แต่ว่า
อ๋อแต่เขามีศอกมีอะไรนะ
มีศอกกลัวครับเราโดนขนาดระวังตัวยังโดนเลย
อ่า
อืมเราเองก็ระวังกลัวศอกเหมือนกัน
แล้วก็
ไฟไฟนี้ชนะแล้วนี่ไปยังไงฮะเส้นทาง
เราเข้ารอบสี่คนครับ
สิ่งคนท้ายนะเจอใคร
ก็ต้องเจอที่หนึ่งของที่หนึ่งที่สองสาย
ใช่ครับถ้าโดนรอดูวันนี้ครับ
เราดูใคร
ตอนนี้เราเราเราสามไฟต์
น่าจะน่าน่าจะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์น่าจะเพชรมรกตครับ
อาเพชรมรกต
สามไฟต์เรามีกี่แต้มครับ
มีหกบวกมีเจ็ดแต้มครับ
อ๋อเจ็ดแต้ม
อ่าลึกๆเป็นไงบ้างอะไฟรุ่นนี้
ก็ก็สนุกครับก็
ชกอีกสองครั้งได้แชมป์นะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมตัดเชือกแล้วก็ชิงชนะเลิศเลย
ใช่ครับ
ตัดเชือกสี่คนน่ะเราคิดว่าใครที่ว่าน่ากลัวกดดันที่สุด
ไม่ไม่ครับเพราะว่าเจอกันทุกคนอยู่แล้วครับ
เหรออ๋อเจอเจอกันมาหมดแล้ว
อืม
ก็
ก็คือไม่ได้กดดันอะไร เจอใครก็ได้
ครับ
เราคาดหวังในมวยรอบนี้เงินสามล้าน
ก็ก็หวังแชมป์ครับ
อืม
หวังหวังลึกๆหวังอยู่นะ
ครับ
เอาละครับผมอ่ะสุดท้ายแล้วเอาบอกใครมวยหน่อยติดตามหน่อยน้องเอา
ครับก็ขอบคุณที่เชียร์นะครับก็จะ
อ่า
ทำผลงานให้ตัวเองดีๆต่อไปครับฝากติดตามไฟต์ต่อไปทุกๆไฟต์ด้วยครับ
ครับยินดีด้วยครับน้องครับ
เอาละครับผมเอายินดีด้วยนะยินดีนะเอา.